ว บังแน่ มังเน่เป็นภาษาเกาหลีที่แปลว่าน้องเล็กในแต่ละวงจะมีคนที่อายุน้อยที่สุดก็จะถูกเรียกว่ามังเน่ทุกคนจะเอ็นดูมังเน่เป็นพิเศษเพราะไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมดเหนือเมนเหนือเมนไม่ใช่คนที่เราชอบตั้งแต่แรกแต่เป็นคนที่เราจะแอบเผลอใจไปแวบหนึ่งแล้วสุดท้ายก็โดนตกแบบไม่รู้ตัวไม่ว่าเหนือเมนของเราจะทำอะไรก็ดูน่ารัก ดูตลกหรือเราอยากจะยกย่องและปกป้องเขา NUXOL Fansign เป็นงานที่แจกลายเซ็นของศิลปินนั่นเองไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์หรือโปรโมทอัลบั้ม ส่วนใหญ่จะจัดหลังศิลปินเดบิวต์หรือคัมแบ็กเพื่อเพิ่มยอดขายอัลบั้มและให้แฟนคลับได้มาเจอศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบได้ด้วยเรียกว่ามีบอมแฟนดอมมาจากคำว่าแฟนคลับกับ kingdom มารวมกันซึ่งแปลว่าอาณาจักรของแฟนคลับนั่นเองเป็นการรวมตัวกันของคนที่ชื่นชอบวงนั้นๆและในแต่ละแฟนดอมก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันตามที่ศิลปินวงนั้นๆตั้งชื่อให้ Love NU ยอมบงหรืออีกอย่างว่าแท่งไฟจะมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของศิลปินวงนั้นๆและมีแสงไฟเวลาเอาไปโบกในคอนเสิร์ตจะสวยมากและแต่ละวงก็มีความ create ไม่เหมือนใครแถมยังมีชื่ออีกด้วยซาแซงอันนี้น่าจะได้ยินตามข่าวเยอะค่ะแปลว่าพวก stalker เป็นแฟนคลับที่อยากจะใกล้ชิดหรือรู้อะไรเกี่ยวกับไอดอลจนเกินไปเป็นพวกเรียกร้องความสนใจอยากให้ไอดอลจำได้ตามสนามบินเวลาไอดอลไปไหนมาไหนก็จะมีข่าวซาแซงเยอะค่ะ 7แต้มบุญในที่นี้หมายถึงดวงหรือโชคของแฟนคลับยกตัวอย่างเช่นแต้มบุญในการซื้อบัตรคอนเสิร์ตหมดนั่นก็ความหมายว่าไม่มีดวงในการซื้อบัตรทำให้จองบัตรคอนเสิร์ตไม่ทันเป็นต้นเมนตามพจนานุกรมไทยอังกฤษแล้วจะแปลว่าสำคัญที่สุดหลักใหญ่ที่สุดและมากที่สุดแต่เมนในที่นี้หมายถึงศิลปินที่เราชอบมากที่สุดหรือเรียกอีกอย่างว่าเมนหลัก ซึ่งใช่ว่าเราจะมีเมนได้แค่คนเดียวเพราะว่ายังมีตำแหน่งเมนรอง หมายถึงศิลปินที่ชอบรองลงมาเป็นอันดับสองหรือเหนือเมนหมายถึงศิลปินคนที่เราชอบเผลอใจไปหลงรักนั่นเอง
I've got a message, message. 나 지금 심심해란 말이 툭. 내 손이 바빠 바빠. 대화가 끊기지 않게.